อยากสร้างอนาคตใหม่จัดการอารมณ์ให้ได้ก่อน เพราะว่าอารมณ์เท่ากับอนาคต หลายครั้งเนี่ยเราอยากจะทำงานบางงานให้สำเร็จ บางครั้งเราอยากจะหาเงินให้ได้เยอะขึ้นใช่ไหมครับ แต่เคยสังเกตไหมครับว่ามันมีเสียงรบกวนจากภายใน ซึ่งเป็นเสียงรบกวนคำว่าเสียงรบกวนในนี้อาจจะเป็นภาพที่คุณมาทางความคิดครับ และอาจจะเป็นเสียงบางคนเนี่ยได้ยินแต่เสียงนะครับ บางคนอาจจะเป็นภาพนะครับใน visualization หรือจินตนาการนะครับ บางครั้งเนี่ยมันเกิดภาพหลอนขึ้นมาสำหรับคนที่คุณเนี่ยทำร้ายจิตใจคุณ คนที่คุณไม่ชอบนะครับ หรือเรื่องต่างๆ ที่เป็นความทุกข์ทรมานของจิตใจของเรา หลายครั้งนะครับ เรายอมให้สิ่งนั้นเนี่ยมาเหนือเรา เพียงเพราะคำว่าอารมณ์ครับ แน่นอนครับ เรื่องนี้โอป้าได้เรียนรู้จากโทนี่โรบินครับ ตอนที่โอป้าไปเรียนสิงคโปร์เขาบอกว่าอย่าปล่อยให้อารมณ์แย่ๆเนี่ยอยู่กับเรานานเกิน 17 วินาที เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเวลามีความคิดลบรู้สึกแย่หรือทุกข์ทรมาน หรือเขาเรียกว่า suffering state นะครับ เราปล่อยให้นานเกิน 17 วินาที ไอ้ตัวนี้เนี่ยอารมณ์ต่างๆเนี่ยจะถูกเข้าไปแทรกนะครับตามเซลล์ประสาทของเรา และแน่นอนครับ หลายครั้งเคยมีอาการไหมครับ อ่อนล้าเวลาตื่นนอน หลายครั้งเคยมีเส้นกระตุกไหมครับ หลายครั้งจะอยู่ขาก็อ่อนแรงจะอยู่ขาก็บวมโดยไม่มีสาเหตุจะอยู่ปากร้อนในโดยไม่มีสาเหตุ และนั่นแหละครับ อารมณ์ลบเนี่ยเราฝังไว้กี่ปีแล้วครับ ตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ อย่างเช่นบางท่านอาจจะอายุ 30 40 50 60 แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังเก็บอารมณ์เหล่านั้นไว้อยู่นะครับ ความทุกข์ทรมานที่มีต่อใครบางคน ต่องานบางงาน ต่อเรื่องเงินต่อชีวิตของคุณครับ วันนี้สิ่งที่เลือกได้นะครับก็คือการอยู่กับตัวเองครับ อยู่กับปัจจุบันอย่างน้อย 17 วินาที ให้คุณจับตัวคิดให้ทันครับ วิธีการก็คือว่าสมมุติว่าคุณมีภาพหลอนเกี่ยวกับความคิดลบหรือเรื่องลบๆเข้ามานะครับ ให้คุณหายใจเข้าลึกๆครับ แล้วหายใจออกช้าๆ แล้วหลับตา แล้วรู้สึกเลยครับว่า นั่นสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวก็แค่ตัวคิด และตัวคิดสิ่งที่ตัวคิดกลัวที่สุดครับ คือการค้นเจอ เรื่องนี้นะครับสำคัญมากเพราะโอป้าเองก็ใช้เทคนิคนี้ ตัวคิดกลัวการค้นเจอเสมอ และภายในตัวคิดมันมีสิ่งที่เรียกว่า emotional หรืออารมณ์ครับ ถ้าเราจับตัวคิดทัน เราก็จะสามารถควบคุมไม่ให้อารมณ์นั้นเกิดขึ้นได้ และแน่นอนครับ เมื่อคุณจับตัวคิดได้ทัน ให้คุณได้พิจารณาครับว่าความคิดนั้นเป็นประโยชน์กับคุณหรือไม่ ถ้าเกิดว่าคุณคิดลบต่อใครบางคน คิดลบต่อเรื่องบางเรื่องเนี่ย มันเป็นประโยชน์กับคุณหรือไม่ ถ้ามันไม่เป็นประโยชน์ คุณเต็มใจที่จะปล่อยวางหรือเปล่า แต่แน่นอนถ้าเกิดว่าคุณเต็มใจที่จะเก็บมันไว้ คุณก็ต้องรับผิดชอบผลของมันแค่นั้นเองครับ เราเลือกได้ครับที่เราจะเป็นเจ้าของอารมณ์ในด้านดีและด้านไม่ดี เพราะฉะนั้นอารมณ์เท่ากับอนาคต ใคร get ในสิ่งที่โอป้าอธิบายคุณครับ โอป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีนะครับ